พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันอาทิตย์เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในอาโมสครับ อาโมสบทที่ห้าข้อที่สิบถึงข้อที่ยี่สิบสี่ครับ เขาทั้งหลายเกลียดผู้ที่กล่าวเตือนที่ศาลและเขาชังผู้ที่พูดความจริง เพราะว่าพวกเจ้าเหยียบย่ำคนยากจนและรีดเอาส่วนแบ่งข้าวสาลีไปจากเขา เจ้าจึงสร้างบ้านด้วยศิลาสกัด แต่เจ้าจะไม่ได้อยู่ในตึกนั้น เจ้าทำสวนองุ่นที่ร่มรื่น แต่เจ้าจะไม่ได้ดื่มเหล้าองุ่นจากสวนนั้น เพราะเรารู้ว่าการละเมิดของเจ้ามีเพียงไร และบาปของเจ้ามากมายสักเท่าใด เจ้าเป็นผู้ข่มเหงคนชอบธรรม เป็นผู้รับสินบน และขับไล่คนขัดสนออกไปจากศาล เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญาจะไม่พูดอะไรในเวลาเช่นนั้น เพราะเป็นเวลาชั่วร้าย เจ้าทั้งหลายจงแสวงหาความดี อย่าแสวงหาความชั่ว เพื่อเจ้าจะดำรงชีวิตอยู่ได้ พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพจะสถิตกับเจ้าดังที่เจ้ากล่าวอ้าง จงเกลียดความชั่ว และจงรักความดี และจงตั้งความยุติธรรมไว้ในศาล บางทีพระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพอาจจะทรงพระกรุณาต่อพงศ์พันธุ์โยเซฟที่เหลืออยู่นั้น เพราะฉะนั้นพระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพผู้ทรงเป็นองค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ตามลานเมืองทุกแห่งจะมีการร่ำไห้ และตามถนนทุกสายจะมีคนพูดว่าอนิจจาเอ๋ยอนิจจาเอ๋ย เขาจะร้องเรียกชาวนาให้มาไว้ทุกข์ และให้ผู้ชำนาญเพลงโศกร้องโอดครวญ ในสวนองุ่นทุกแห่งจะมีการร่ำไห้ เพราะเราจะผ่านไปท่ามกลางเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ วิบัติแก่เจ้าผู้ปรารถนาวันแห่งพระยาเวห์ เจ้าจะปรารถนาวันแห่งพระยาเวห์ไปทำไม วันนั้นเป็นวันมืด มิใช่ความสว่าง อย่างกับคนหนีสิงแล้วไปปะหมี หรือเหมือนคนเข้าไปในเรือนเอามือเท้าฝาผนัง และงูก็กัดเอา วันแห่งพระยาเวห์เป็นความมืดมิใช่ความสว่าง เป็นความมืดคลึ้มมิใช่ความเจิดจ้าเลย เราเกลียดเราชังบรรดาวันเทศกาลเลี้ยงของเจ้า และเราไม่ชอบการประชุมตามพิธีของเจ้าเลย แม้ว่าเจ้าถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและธัญบูชาแก่เรา เราก็จะไม่ยอมรับสิ่งเหล่านั้น และเราจะไม่มองดูสารติบูชาที่เป็นสัตว์อ้วนพีของเจ้านั้น จงนำเสียงเพลงของเจ้าไปจากเรา เราจะไม่ฟังเสียงพิณใหญ่ของเจ้า แต่จงให้ความยุติธรรมหลั่งไหลลงอย่างน้ำ และให้ความชอบธรรมเป็นลำธารที่ไหลอยู่เป็นนิจ นี่คือพระเจ้าคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับอยู่ในอาโมสบทที่ห้าข้อที่สิบถึงยี่สิบสี่อาโมสเป็นหนึ่งในสิบสองผู้เผยพระวจนะน้อยนะครับแล้วก็ท่าน เผยพระวจนะ ที่อาณาจักรเหนือครับหรืออาณาจักรอิสราเอลเวลานั้นอาณาจักรอิสราเอลได้แตกออกเป็นสองส่วนนะครับอาณาจักรเหนือเรียกว่าอิสราเอลและอาณาจักรใต้เรียกว่ายูดาห์แล้วครับพี่น้องครับ พระเจ้าได้ส่งอาโมสมาเตือนอิสราเอลครับหรืออาณาจักรเหนือถึงความบาปนะครับที่เขาได้ละเลย นะครับได้ละเลยคือมีคำสองคำในตอนนี้ที่เป็นคำสำคัญนะครับเป็น keyword ก็คือเรียกว่าความยุติธรรมและความชอบธรรมนะครับแต่จงให้ความยุติธรรมหลั่งไหลลงอย่างน้ำและให้ความชอบธรรมเป็นอย่างลำธารที่ไหลอยู่เป็นนิจ พี่น้องครับอาโมสที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าครับเป็นผู้เผยพระวจนะนำพระคำของพระเจ้ามายังอิสราเอลครับ กำลังบอกอิสราเอลว่าสังคมทั้งหมดของอิสราเอลที่กำลังดำรงอยู่นั้น ไม่ได้ทำให้เกิดความยุติธรรมหรือความชอบธรรมใดๆเลย พระคัมภีร์ได้พูดถึงในข้อที่สิบเริ่มต้นเลยนะครับพระเจ้าได้ตำหนิอิสราเอลเลยครับว่าเพราะว่าพวกเขานะครับ เกลียดคนที่พูดความจริง พวกเขาเหยียบย่ำคนยากจนพวกเขาละเลยคนยากจนคนยากไร้ในสังคมครับและพวกเขาทำให้คนยากจนเหล่านี้นะครับไม่มีเสียงที่จะได้รับความยุติธรรมเป็นเสียงที่ในสังคมที่ไม่ได้ยินครับพี่น้องครับเขาบอกว่าเขาเอาเสียงคนยากจนนั้น ออกจากศาลก็บอกว่าขับไล่คนขัดสนออกไปจากศาลทำให้คนเหล่านี้นะครับไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในอาโมสนะครับนอกจาก สิ่งนี้แล้วนะครับก็คือว่ามีการเรียกว่าคอร์รัปชันนะคอร์รัปชันอย่างเป็นระบบมีการรีดเอาส่วนแบ่งข้าวสาลีไปจากเขานะครับแล้วก็มีการรับสินบนนะเจ้าเป็นผู้ข่มเหงคนชอบธรรมเป็นคนรับสินบน พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมในเวลานั้นครับ แล้วในเวลานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนชอบธรรมหรือคนมีปัญญานะครับพูดอะไรไม่ได้ นะครับเพราะว่าถูกทั้งสังคมนะครับถูกปกคลุมไปด้วย ความอยุติธรรมและก็สิ่งที่ชั่วร้ายในสังคมพี่น้องครับอิสราเอล ลืมการทรงเรียกที่สำคัญในชีวิตของเขาไป จำได้ไหมครับอิสราเอลพระเจ้าเรียกอิสราเอลออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์นะครับเพื่อที่เขาจะเป็นประชากรของพระองค์เพื่อที่เขาจะดำเนินชีวิตที่แตกต่าง เพื่อที่เขาจะไม่ไปนมัสการพระอื่นนะครับในบทถัดจากนี้ไปนะครับพูดถึงการที่พระเจ้าตำหนิอิสราเอลที่ไหว้รูปเคารพด้วยไปนมัสการพระอื่นนะครับซึ่งพระเหล่านั้นนะครับไม่เหมือนพระพระยาเวห์ไม่เหมือนพระเจ้าของอิสราเอลที่ ให้ความยุติธรรมและความชอบธรรม เป็นสิ่งที่เป็นพระลักษณะ ของพระองค์แต่พระเหล่านี้นะครับจะนำให้อิสราเอลนั้นยังคงลุ่มหลงมัวเมาอยู่กับความบาปอยู่กับโลกียวิสัยนะครับแล้วก็อยู่กับกิเลสตัณหาของตน พระเจ้าจึงกล่าวโทษอิสราเอลถึงสองเรื่องครับเกี่ยวกับเรื่องความไม่ยุติธรรมในสังคมการเอารัดเอาเปรียบคนยากจนการรับสินบนการที่ศาลนั้นไม่ผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรมทำให้สังคมอยู่ไม่ได้และในที่สุดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากความความไม่ยุติธรรมในสังคมคนความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นอย่างมากมายในสังคมแล้วนะครับก็เต็มไปด้วยแผ่นดินอิสราเอลก็เต็มไปด้วยการไหว้รูปเคารพ เขาลืมการทรงเรียกของพระเจ้าการทรงเรียกศักดิ์สิทธิ์และเขากลับไปทำตัวเหมือนกับ ฟาโรห์ในอียิปต์ที่เขาถูกกดขี่ข่มเหงที่เขาถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับทำตัวเหมือนฟาโรห์ครับไหว้รูปเคารพนะในอียิปต์สิ่งที่เขาถูกพระเจ้าเรียกเขาออกมาเพื่อให้เขาเป็นไทเพื่อให้เขา เป็นเหมือนกับประชากรของพระเจ้าเป็นตัวแทนของพระองค์ที่แตกต่างเพื่อที่จะนำชนชาติทั้งหลายกลับมาหาพระองค์แต่เขากลับทำเหมือนกับ ชนชาติเหล่านั้นที่อยู่รอบตัวเขาทำเหมือนกับฟาโรห์ที่อยู่ในอียิปต์ที่เคยครั้งหนึ่งเคยกดขี่ข่มเหงเขาพระเจ้าจึงตรัสอย่างนี้นะครับว่าวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะมานะวันแห่งพระยาเวห์จะมาเขาปรารถนาว่าวันแห่งพระยาเวห์จะมาช่วยเขาแต่ไม่ใช่นะครับวันแห่งพระยาเวห์คือวันพิพากษาจะมาถึงครับวันนั้นจะเป็นความมืดที่พระเจ้าบอกนะไม่ใช่ความสว่างเขาจะเหมือนกับคนที่หนีสิงแล้วไปเจอกับหมีพี่น้องครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะครับอิสราเอลไม่ได้กลับใจแล้วสี่สิบปีถัดมานะครับอัสซีเรียก็เข้ามากวาดต้อนก็เข้ามาบดขยี้อาณาจักรเหนือนะครับหรืออิสราเอลและกวาดต้อนชนชาติอิสราเอลนั้นไปเป็นเชลยครับ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่พระเจ้าเตือนเขานะครับว่าไอ้สวนองุ่นที่เขาสร้างไว้อย่างร่มรื่นนะครับเจ้าจะไม่ได้ดื่มเหล้าจากสวนองุ่นนั้น ตึกที่สร้างบ้านที่สร้างด้วยศิลาสกัดเจ้าเจ้าจะไม่มีวันอยู่ในตึกนั้น นี่คือการพิพากษา ของพระเจ้านะครับมายังสังคมที่ไหว้รูปเคารพมายังสังคมที่ยังมัวเมาอยู่กับการนมัสการพระอื่น เป็นสังคมที่ยังมัวเมาอยู่กับกิเลสตัณหาครับรับสินบนเห็นความสำคัญของเงินสำคัญมากกว่าความถูกต้องและความชอบธรรมนะครับแล้วก็ปล่อยให้ความชั่วร้ายเกิดขึ้นอย่างดาษดื่นในสังคมและคนที่ชอบธรรมไม่สามารถพูดความจริงได้เพราะเขาบีบบังคับความจริงละเลยคนยากจนคนที่ตกทุกข์ได้ยากในสังคมทำให้คนเหล่านี้นั้นไม่มีเสียงในสังคมไม่สามารถได้รับความยุติธรรมได้ไม่ได้รับความช่วยเหลือพี่น้องครับนี่คือสังคมที่พระเจ้าในที่สุดนะครับวันแห่งพระยาเวห์จะมาวันพิพากษาจะมาถึงในที่สุดพี่น้องครับพี่น้องครับพระยาเวห์พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมครับและเป็นพระเจ้าแห่งความชอบธรรมในข้อที่ยี่สิบสี่นะครับบอกว่าพระเจ้าบอกว่าให้ความยุติธรรมและความชอบธรรมนั้นหลั่งไหลเหมือนลำธารพี่น้องความยุติธรรมคือการความยุติธรรมในที่นี้นะครับเป็น active form ด้วยนะครับก็คือว่าจะต้องทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้น ไม่ใช่ความยุติธรรมที่อยู่ในแค่ทฤษฎีนะครับอยู่ในหนังสือและความชอบธรรมในที่นี้นะครับหมายถึงนอกจากหมายถึงว่าดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้องแล้วนะครับหมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่ถูกต้องของคนในสังคมรอบตัวเราด้วยครับพี่น้องครับนี่คือความชอบธรรมในภาษาฮีบรูด้วยนะครับก็คือว่ามีมิติของชุมชนรอบข้างของคนที่อยู่รอบตัวเราพี่น้องพี่น้องครับเราในฐานะคริสเตียนนะครับเราต้องไม่ลืมการทรงเรียกของพระเจ้าครับ เราจะต้องเราจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมนะครับแล้วเราจะต้องนำความยุติธรรมให้เกิดขึ้นเราต้องมีส่วนในการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากในสังคมครับคนยากจนคนที่ เสียงเขาไม่ได้ยินในสังคมครับเพื่อให้เขานั้นได้รับความยุติธรรมให้เขานั้นได้รับสิ่งที่ได้รับความช่วยเหลือนะครับพี่น้องครับอย่าละเลยเขาในสังคมครับพี่น้องครับในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เราระบาดอย่างนี้นะครับที่กำลังระบาดอย่างหนักอย่างนี้ผมคิดว่าพระคัมภีร์ตอนนี้มาย้ำเตือนเรานะครับว่าให้เรามีส่วนในการที่เราจะช่วยเหลือคนที่ยากจนครับ ให้ความยุติธรรมกับเขาครับให้ความช่วยเหลือสิ่งที่เขาควรจะได้เขาควรจะต้องได้รับครับพี่น้องครับเขาจะต้องได้รับการช่วยเหลือเขาจะต้องได้รับการเยียวยารักษาเขาจะต้องได้รับสิ่งที่ ไม่ได้ไม่ได้ถูกลืมในสังคมและไม่ได้ถูกทอดทิ้งครับพี่น้องครับอาเมนนะครับพี่น้องครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงเรียกของพระองค์พระบิดาเจ้าการทรงเรียกของพระเจ้านั้นเป็นการทรงเรียกเพื่อที่เรานั้นจะทำสิ่งดีเพื่อพระองค์เพื่อที่เรานั้นจะแตกต่างจากคนในสังคมจะแตกต่างจากคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าพระบิดาลูกอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระองค์เจ้าพระบิดาเพื่อที่เรานั้นจะรักษาความยุติธรรมและความชอบธรรมในสังคมรอบตัวเราได้พระบิดาเจ้าโดยปราศจากความรุนแรงและในวิถีทางของพระองค์พระบิดาขอพระเจ้าสอนเราพระบิดาเจ้าเพื่อที่ขอพระเจ้าประทานในหัวใจเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราจะมีหัวใจที่เรานั้นจะช่วยเหลือคนที่ขัดสนคนที่ยากจนคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากในสังคมพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าให้เรามีภาระใจและมีหัวใจเช่นนั้นในการหยิบยื่นความช่วยเหลือเราขอบคุณพระองค์เจ้า เราอัศเสริญพระคุณพระองค์เราอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับการที่เราถูกเรียกมาเป็นลูกของพระเจ้าเป็นประชากรของพระเจ้าได้รับความรอดนั้นเป็นสิทธิพิเศษครับพี่น้องแต่สิทธิพิเศษนี้มาพร้อมกับความรับผิดชอบครับพี่น้องพระเจ้าคาดหวังคนของพระเจ้าครับเหมือนที่พระเจ้าคาดหวังอิสราเอลให้เขานั้นสร้างนำความยุติธรรมให้หลั่งไหลลงไปอย่างน้ำและความชอบธรรมเป็นลำธารที่ไหลอยู่เป็นนิจพี่น้องครับนี่คือความรับผิดชอบของเรานะครับในฐานะที่เราเป็นประชากรของพระเจ้าคือนำความยุติธรรมและความชอบธรรมให้เกิดขึ้นจริงในสังคมรอบตัวที่เราอยู่ครับพี่น้องครับอาเมนนะครับสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ